ไม่เฉพาะแต่เขื่อนในโคราชนะครับหลายพื้นที่ในขณะนี้ประสบปัญหาสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับทำให้เจ้าหน้าที่นะครับจะต้องเร่งในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การขาดแคลนน้ำจากสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับที่ตำบลประสุขอำเภอชุมพวงนะครับปริมาณน้ำแห้งขอดแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับไม่มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำและก็ไหลลงสู่ลำมาดเลยนะครับโดยชาวบ้านละโวสามัคคีบอกว่าปริมาณน้ำภายในอ่างลดลงอย่างน่าวิตกและในเขื่อนอีกหลายเขื่อนนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับไม่เฉพาะเขื่อนแหละครับฝายเก็บน้ำอ่างชลประทานทั้งหลายนะครับระดับน้ำเนี่ยลดน้อยลงอย่างน่าใจหายนะครับทั้งที่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่หน้าแล้งนะครับแต่เป็นหน้าฝนบังเอิญว่าช่วงนี้ฝนก็มาทิ้งช่วงนะครับคือที่ตกเหมือนในกรุงเทพปริมณฑลดีเนี่ย ก็ไม่ต้องการนะแต่ว่าพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยกลับกลายเป็นว่าฝนทิ้งช่วงและปริมาณน้ำเพื่อการทำการเกษตรนั้นไม่เพียงพอครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ